วันนี้ผมมีม้าที่ทำจากเชือกปออยู่ตัวหนึ่ง เห็นไหมว่าขนตรงคอนี้ จะยาวมาก ผมต้องการเปลี่ยนให้ม้าตัวนี้เป็นม้ายูนิคอร์น นะผมจะใส่ จะใส่เขาเข้าไปตรงนี้ นะ ขั้นแรกก็ นำเหล็กขึ้นมา แล้วก็นำร่องเข้าไปตรงนี้ ตรง ตรงหูเนี่ย ทำง่ายๆเลย แทงเหล็กเข้าไป ระวังมันจะ ทะลุหูเนี่ย นำร่องเข้าไปให้มันพอที่จะใส่ ใส่เชือกเข้าไป ขนาดนี้น่าจะพอแล้ว เราก็มีเชือกอยู่ประมาณนี้ สอดเข้าไป แล้วก็ดึงเข้าไป ก็จะได้เชือกเข้ามา ประมาณนี้ พอละ ก็เอาตัวนี้ออก แล้วก็ใช้ลวดนี่นะ ลวดนี้ก็เป็นลวดอ่อนนะไม่แข็งมาก ก็ปักเข้าไปตามตามเชือกเข้าไป ปักเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็พับขึ้นมานะ อ่า พับขึ้นมาเสร็จ ทำไง อ่าก็บิดเข้าหากันเลยอ่า ให้เป็นเขาเดียวอะ บิดพันเข้าหากันอ่า พอเราบิดลวดเข้ามา ให้มันเป็นแท่งเดียวกันแล้ว ทีนี้เราก็มาจัดเชือกนะ จัดเชือกออกเป็นสี่ข้าง นะ จัดเชือกเป็นสี่ข้างแล้วก็ มาใส่กาว อันนี้จะเป็นกาวกาวลาเท็กซ์นะ กาวลาเท็กซ์นี่ก็มาแปะลงไป แปะลงไปใส่นิดหน่อยอ่าอันนี้เยอะไปละ เสร็จแล้วก็ มาเริ่มถักแล้วทีนี้ แบ่งออกเป็นสี่ข้างนะ อ่าข้างที่หนึ่ง ข้างที่ สอง ข้างที่สาม ข้างที่สี่ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ถักขึ้นไปสองครั้ง อันนี้กาวกาวเยอะอยู่อ่ะใส่เพียงนิดนึง ใช้มือง่ายกว่า บังไปเลย อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะทีนี้เราก็จะมาลดเชือกกันนะ อ่ะถักขึ้นมาสองครั้งแล้วก็จะมาลดเชือกแล้ว ลดเชือกก็ ตัดออกนี้เลย นะตัดออกประมาณนี้ สีส้มนี่ก็ ออกไปเส้นหนึ่ง ข้างนี้ก็ออกเส้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ มาใส่กาว ใส่กาวเสร็จก็ถักขึ้นไป ถักขึ้นไปประมาณ สามสี่ ขั้นนะ ทีนี้จะลดขนาดเชือกสีส้มนี่ลงอีกนะ เราก็จะใส่เชือกสีส้มเส้นเล็กเข้าไป ใส่กาวเข้าไปก่อน ใส่กาวเข้าไปเสร็จเราก็ใส่สีส้มเล็ก สีส้มเล็กนี้ทับเข้าไป ทับเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไปไว้ตรงนี้ สองที่นะ เห็นนะ เข้าไปสองที่นี้ ไอ้สีน้ำตาลนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแต่สีส้มสีส้มเส้นเล็ก เข้าไปแทนที่แล้วก็ ถักทับเข้าไป ทับเข้าไป เส้นใหญ่ทับไว้ แล้วก็ดึงให้แน่นนะ ดึงให้แน่นแล้วก็จะตัดเส้นใหญ่ออก ก็จะเหลือเฉพาะเส้นเล็ก เสร็จแล้วก็มาตัด เส้นใหญ่ออก เห็นไหม ก็จะได้ส้มเล็กเข้ามาแทน ทีนี้ก็ถักขึ้นไป ให้สุดเลยนะ ถักขึ้นไปพอประมาณนะ ได้ความยาวมาขนาดนี้ ก็น่าจะพอแล้วนะนะ อ่ะ พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว ก็ ตัดลวดนี่ออก ตัดให้ชิดเลย เห็นนะ มันก็จะเหลือปลายลวดอยู่ นิดหนึ่งนะ ก็ถักทับปลายลวดสักสองครั้ง ครั้งเดียวมันอาจจะไม่มิดนะ สองครั้งก็พอดี นะ ก็เหลือหน่อยนึง ใส่กาวเข้าไป แล้วก็ ถักทับครั้งสุดท้าย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดึงให้แน่นแล้วก็ตัดออก ตัดทิ้งเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเปลี่ยนม้าธรรมดา ให้กลายเป็นม้ายูนิคอร์นนะก็ สวยงามขึ้นมานิดนึงนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราก็จะมีงาน handmade งานทำมือครับ สวยๆมานำเสนออีก ก็ เห็นไหม เขาขึ้นมา จะดัดขึ้นไปนิดนึงนะเห็นไหม ไปดันมาข้างหน้าได้เห็นไหม เป็นลวดข้างในดัดได้ ขอบคุณครับที่รับชม